ภริตวานาเมตังสะเมตตาภะทัน ตา วิคิตติตาปริตังพนัน โต สักเค คาเม จะรูเป คิริสิหรตันเต จันตริเค วิมา เน ทีเป รัตเท จะหาเม ตะรุวนะหะเน เคหะวัตถุ มิเขต เต ภุมมาจายันตุที วาชลทะระเวสเม ยะขะคันทัพพนัง นาคา ติทันตา สันติเก ยังมุนิวรวจนังสานโทเมสุนัน โต อายตะนาการโรอายัมภทันตา อายตะนาการโร อายัมภทันตา ธรรมัสสะวนากัง โล อายัมภทัน ตา คุณพิพาททำเพลงสาธุการ ข้าแต่เทพยดาทั้งหลายข้าพเจ้าขออัญเชิญฝูงเทพยดาทั้งหลายเทพเจ้าในชั้นชกามพจรสวรรค์อยู่ในกามภพอยู่ในโลกประภพอีกเทพเจ้าที่สิงสถิตอยู่ในภูผาห้วยเหวและคูหายอดคีรีในอากาศวิมานมนเทียนทองสิงสถิตอยู่ในเกาะแก้วเมืองทองพระนครน้อยใหญ่สิงสถิตอยู่ในเคหสถานบ้านน้อยและเมืองใหญ่ ทั่วทุกชนบทซึ่งสิงสถิตปรากฏในโลกในศาลพระภูมิชัยมงคลตลอดจนถึงท่านเจ้า